สวัสดีค่ะ พบกับนัทอีกแล้วนะคะ จากรัตนะยนตการนะคะ วันนี้เรามีนิสสันนะคะ NP 300 นะคะ เป็น Black Edition ค่ะ ปี 2019 มาแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ไฟหน้าเป็น LED projector นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กขอบ18นิ้วจากโรงงานนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มี cruise control ควบคุมความเร็วให้ด้วยค่ะ เป็นระบบ push start นะคะเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 เกียร์เดินหน้าค่ะ คอนโซลเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยสีส้มนะคะ เป็นแนวสปอร์ตนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะจะมีแอร์ให้ทางฝั่งของผู้โดยสารด้วยนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางค่ะ นั่งสบายค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อนัดได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ด้วยการติดตามช่องเรานะคะ รัตนะยนตการรถมือ2สมุทรปราการนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ